สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ สี่ นะคะ กับนี่เลยน้อง Roy นะ เราจะมารีวิวตัวนี้กันค่ะน้อง Roy ค่ะ ก็เป็นตัว Limited นะคะ น้อง Roy จาก XFullmetal Alchemist นั่นเองที่เรากดได้กันไปเมื่อวันก่อนนะ เรากดได้ตัวนี้มานะ เพราะฉะนั้นต้องมารีวิวให้ได้ดูกันสักหน่อย อืม ประมาณนั้น ก็เอ่อน้อง Roy น้อง Roy เอ่อใส่อะไรดีก็ในเมื่อน้องเป็นสาย Magical Attack นะคะกูขอใส่เป็นเซตที่เน้น Magical Attack ไปเลยละกันนะคะ ก็ถอดมาจากน้องโคนี่ เอ่อ เดี๋ยวนะ จริงๆอยากจะใส่อันนี้อ่ะ ถุงมือของนางอะ แต่ว่ายังบวกไม่เต็ม <laughs> ยังบวกไม่เต็มเลย เพราะฉะนั้นใส่อันนี้ไปก่อน ได้เหมือนกันละมั้งเนาะ ส่วนอันนี้จะใส่เป็นนี่นะคะ ใส่เป็นโบโคนันนะคะ ที่เป็นบวก Magical Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ตะดึงเรียบร้อย เราไปดูกันดีกว่า ป๊าด นี่นะ อยู่ที่ห้าแสนหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เลเวลยังไม่ max เลยนะ เป็นเลเวลแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเองนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นว่าใส่ของไปเนี่ย ก็บวกเป็น Magical Attack ที่เป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะคะ เอ่อดูดีไฮโซทีเดียวนะ ก็ stat นะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ โจมตีห้าแสนเลยนะ เอ่อ แล้วก็นี่นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ตัวข้างหน้าเนี่ย จริงๆตัว stat เขาก็สูงอยู่แล้วนะ อยู่ที่แสนสองเนี่ย แล้วก็กูกูบวกเข้าไปเพิ่มอีก เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ฉันอ่านผิดหรือเปล่า ถูกแล้ว ห้าแสน โจมตีห้าแสนนะคะ แต่ Magical Attack อะแสนสองบวกกับอีกล้าน ล้านกว่านะ อืม แล้วก็เลยบวกมาเป็นเท่านี้ เป็นห้าแสน ทำไมมันเหลือห้าแสนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็ <laughs> ประมาณนั้นแหละ ลองไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเอาไปเล่น มันจะเป็นยังไงบ้าง ก็เพื่อให้เห็นชัดเจนไปที่นี่ละกันนะคะ อารีนานะคะ เอ่อ ก็เดี๋ยวเอาไปตัวเดียว เมฟ <laughs> เอาไปดูเดียวเพื่อให้เห็น skill เฉยๆ นะ มันจะได้ไม่เปลืองไง ไม่ต้องเอาเพื่อนไป ไปคนเดียวเมฟ มีความเก่งกล้าไปคนเดียว
Two, one, fight!
ป่ะ แต่มันจะไม่เห็นว่า นั่น อุ้ยดีนะไม่ตาย เป็นไง เป็นท่าเสกอะไรสักอย่าง เสกข้าวสาร <laughs> เป็นท่าเสกข้าวสาร อย่างเงี้ย skill หน่อยไหมลูก skill ไม่ได้ใส่เน้นให้โจมตีใช้ skill เลยนะคะ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ ยังไม่ใช้ skill เลยจ้ะ ยัง skill อ้าว ชนะตั้งงั้นนะ ยังไม่ออกท่าให้เห็นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ออกท่าหน่อยนะคะรอย เอ่อ เดี๋ยวน้องๆจะไม่เห็นนะคะ หนนี้เอาเพื่อนไปแก้เขินหน่อยไหม เผื่อแบบ เจอโหด นี่ ไม่ไหวแล้วค่อยกดเพื่อนมา
Three, two, one, fight!
มาแล้ว ลุย ดูซิว่าจะออก skill ให้ได้เห็นหรือเปล่า เราใส่เน้นโจมตีอยู่นะคะ เอาเดินแล้ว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  ยัง skill ยังไม่มา ยัง <laughs> skill ยังเดี๋ยว โชว์ skill หน่อยค่ะรอย อ้อ โอ้โห ถ้ากระเด็นนี่พระเอกมากๆ รอยคะ จะตายแล้วค่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวตาย เอาออกก่อน ทำไมไม่ออก skill เลยอ่ะ ของหน่อยไหม เน้นโจมตีมากไปนิดนึง เอาเป็นว่าถ้าเน้นโจมตีนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวจะ ขอเปลี่ยนของนิดนึง เอา เอากระเป๋า ขอยืมกระเป๋ามาใส่หน่อย ดีไหม หรือจะเอาอันนี้มาใส่ดี ไม่ได้ เอาอันนี้ค่ะ ต้องใช้กระเป๋านะ เอากระถอดกระเป๋าหน่อย ขอกระเป๋าหน่อยนะจ๊ะ เอากระเป๋ามากระเป๋า นี่ใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ สามแสนสี่ นะคะ แล้วก็ skill use rate อ่า ค่อยเพิ่มหน่อยนะคะ บวกอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ที่เดิม อารีนา หวังว่าจะออก skill โชว์ น้องๆให้ดูนิดนึงนะ ออก skill โชว์เขาหน่อยเฮ้ย แต่เดี๋ยวจะไปเล่นด่าน ด่านธรรมดาธรรมดาให้ดูกันหน่อยนะคะ จะได้เห็น เห็น เอ่อ นี่ไงมาแล้ว skill มีความเมพมากแน่ แต่ว่าถ้าเป็นร่าง ultra skill จะสวยกว่านี้อีกนะคะ นี่แบบ แค่ร่างแบบ แปดดาว แต่ skill ก็แบบอลังการนะ นางกระโดดหมุนตัว แวบนี่ เป็นไง เลิศเนาะ มีความไฮโซ ตัวเดียวก็ชนะได้ <laughs> มีความไฮโซจริงๆ อ่ะเดี๋ยวไปดู stage ธรรมดากันหน่อยเพื่อที่จะได้เห็นว่าการโหลดหรือว่า เอ่อ ผลึกใช้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ขอแบบ stage แบบ หน่อมแนมนิดนึง อ่า ประมาณนี้ไหม เนาะ ประมาณนี้เนาะ โอ้ใช้ตั้งสิบสองคนนกไม่พอประเด็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออ่อนกว่านี้อีกได้ปะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ขนนกหมด หรือว่าไป stage พิเศษดีเนี่ย เอ่อ ไป special stage แล้วกันนะคะ อันนี้เลยแอบ ใช้เท่าไหร่ โอเค ใช้หนึ่ง <laughs> มามาดูอันนี้ค่ะ stage พิเศษอันนี้นะคะ เอาน้องไปแก้เขินหนึ่งคน เราก็จะกด นี่เป็นไง ก็โหลดนานอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่านางเป็นนางเป็นแปดดาวอะค่ะ ก็เลยโหลดค่อนข้างนานนะคะ อ้าวตาย <laughs> โถย ยังไม่ทันออก skill เลย เอาใหม่ เอาใหม่ ขอออก skill หน่อยได้ไหม ไม่เอาเพื่อนไปแล้ว โชว์ skill หน่อยค่ะลูก โชว์ skill หน่อย ก็นาน อ้าว ตายอีกละ ก็นานอยู่นะ โหลด รอโหลดเนี่ยค่อนข้างนานนะคะ เดี๋ยวลองเทียบกันกับเอ็ดเวิร์ด ที่อยู่ข้างๆนะ ว่าใครโหลดเร็วกว่ากัน ตอนนี้เลเวลทั้งสองตัวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเทียบกันได้อยู่ว่าตัวไหนจะโหลดเร็วกว่ากันนะคะ เดี๋ยวกดไปเลย สองตัวพร้อมกัน เดี๋ยว อ่า ตัวน้องรอยนะใช้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เอ็ดเวิร์ดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวกดพร้อมกันเลย รอให้เต็มก่อน โอเค ปึ๊บปึ๊บ แอบ มาแล้ว โหลดช้าพอกันเลย <laughs> เออเหมือนเหมือนรอยจะโหลดเร็วกว่านิดนึง นี่โชว์ skill ให้เห็นด้วย รอยโหลดเร็วกว่านิดนึงค่ะ นิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นร่าง ultra เราก็ไม่รู้นะ เนี่ยดูดิ ทำไมนางจิ๋ว <laughs> เออ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับน้องรอยนะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบ ใครที่ชื่นชอบนะ ก็ไปลองกดกาชากันดูนะคะ น้องรอย น้องรอยนี่ร่าง ultra หน้านางเหมือนตัวโกงเนอะอืม ก็ที่กูใส่ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันออก skill น้อยมาก คิดว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยน่าจะต้องใส่ธนูหรือว่าอะไรที่แบบ ที่ช่วยให้ออก skill บ่อยกว่านี้นิดนึงอ่ะ อันนี้มันออก skill น้อยมากๆนะคะ อืม ก็ใครที่ชื่นชอบก็ลองไป ไปดูละกันว่าตัวนี้จะแบบจะชอบไหมนะ ไปดูเน่เน่เน่ร่าง ultra เอ๊มีเสื้อคลุมใส่มา เป็นร่าง ultra มีเสื้อคลุมนะคะ <laughs> ใครที่ชื่นชอบก็ไปลอง ดูแล้วกันว่าอยากจะได้เก็บสะสมไว้ไหมนะคะ ถ้าอยากได้ก็ลองไปกดกาชาดูจ้า โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วย วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
Used to play pretend, give each other different names. We would build a rocket ship and then.